สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาให้ทุกคนรู้ว่า เนี่ย เราจะพามาอะไรนะ มาสอนทำหน้าปกคลิปกันนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ลุยกันเลยนะคะ อย่างแรกให้เราโหลดแอป Line Camera มานะคะ ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าตัวไหนคือแอป Line Camera คือตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้เท่านั้น มีทั้งในอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร โทรศัพท์ Android แล้วก็ iOS แล้วก็ iPhone นะคะ ทำได้หมดเลย แล้วก็อย่างต่อไปก็คือแอป YouTube ฟั่นเฟืองนะคะ ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร แต่เราจะเรียกว่า YouTube ฟั่นเฟืองนะคะ แต่ตอนนี้มันอัปเดตนะคะ เลยมันไม่เป็นรูปฟั่นเฟือง แต่ก่อนมันเป็นรูปฟั่นเฟืองนะคะ โอเค อย่างแรกให้เรากดไปที่ Line Camera นะคะ เป็นแอปแต่งรูปนั่นเอง แล้วให้เรากดไปที่แกลเลอรี่นะคะ นี่ แล้วเราก็จะเลือกรูปนะคะ จิ๊บ นี่มันก็จะมีรูปนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเอาเป็นอันนี้แล้วกัน พอได้อยู่มั้ง พอได้อยู่ โอเค เสร็จแล้วเราก็กดไปที่ตรงคำว่า ก็จะกดไปที่ตรงคำว่าเลือกกันเลยนะคะ เนี่ย กดไปตรงหน้าจะตรงนี้นะคะ ก็คำว่าเลือก เสร็จแล้วมันก็จะมีพวกหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เลย ใครชอบแบบไหนนะคะ ใส่ไปได้เลย แต่เราจะชอบแบบมุ้งมิ้งหน่อย เอาเป็นประมาณไหนดี ประมาณนี้แล้วกัน เห็นแล้วก็ให้กดไปที่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ไอ้ตรงรูปกระต่ายอะนะคะ มันจะเป็นพวกผิวอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะเอาประมาณนี้ โอเค กดกระถูก แล้วก็กดตรงนี้ มันจะเป็นความระดับนะคะ โอเค เราก็จะเอาประมาณนี้เนาะ กดตรงนี้ แล้วเราก็จะกดตรงนี้นะคะ เนาะ โอเค กดมาแล้วมันก็จะเป็นพวกระดับสีอะไรแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ได้ใช้หรอก เราจะมาใช้พวกกรอบอันนี้นะคะ นี่เห็นกรอบไหม นั่นแหละ เราก็เลือกได้เลย มันไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ทุกคนลองกดไปอันไหนอันนึงนะคะ ส่วนเราจะกดอันไหนดี อันนี้ก็ได้ ลองดู อุ้ยสวย นี่ งั้นเดี๋ยวเราจะเอาเป็นอันนี้ละกันเนาะ โอเค เป๊ะ แล้วก็กดรูปหัวใจ มันจะมีพวกของตกแต่งมุ้งมิ้งนะคะ ถ้าเราจะพิมพ์อะไรนะคะ เราลองเข้ามาตรงนี้นะคะ แล้วเราลอง อันนี้เราจะบอกว่ากดไลค์นะคะ แล้วก็จะวางไว้ตรงนี้นะคะ โอเค ส่วนอันนี้เราก็จะใช้เป็นอันไหนก็ได้นะคะ จะใช้เป็นอันนี้ โอเค เราอยากได้แบบนี้เราก็จะใช้เป็นพวกนี้ก็ได้ นี่ เยอะแยะเลย นี่ ถ้าเราจะเขียนข้อความนะคะ เราก็จะเขียนได้เลย นี่ เอานี่มาหนึ่ง แล้วเราก็จะเขียนตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้ โอเค เอ้ย อย่าเพิ่ง อ้าว เสร็จแล้ว มาขึ้น ไม่ เรายังไม่เสร็จ มา พอเราจบนี้ เราก็เลื่อนไปตรงตัว T นะคะ ข้อความ เราจะเขียนว่าอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนว่า กินขนมแจ็ค แจ็ค โอเค เราก็จะพิมพ์ แล้วเราก็กดคำว่าต่อไปนะคะ แล้วมันจะมีพวกอักษรแบบนี้ค่ะ ให้ทุกคนเลือก ถ้าทุกคนไม่พอใจนะคะ ทุกคนก็กดตรงนี้ A บวกตรงนี้นะคะ กดเข้าไป แล้วมันจะมีพวกนี้นะคะ อันนี้คือเราโหลดมาแล้วนะคะ อันนี้กับอันนี้ ส่วนพวกนี้คือยังไม่ได้โหลดนะคะ โอเค เนี่ย มันจะมีพวกนี่ ทุกคนลองไปหาดู แต่วันนี้เราขอเป็นนี่ดีกว่า เราก็จะโหลดฟรี โอเค โหลดเร็วมากทุกคน มันโหลดเร็วมาก ก็จะใช้ปุ๊บ กดเข้าไป แล้วเราก็จะขยายนะคะ เซฟ โอเค ก็จะใส่ ชึบ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ส่วนขอบ ส่วนกรอบนะคะ โอ้ย ส่วนขอบนะคะ มันจะอยู่ตรงนี้ มันซ้อนกันอยู่ ก็จะกด มันเป็นขอบแบบนี้นะคะ ลองใส่ดู โอเค ก็จะใช้แบบนี้ ส่วนไอ้ตรงฟอนต์นี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบอะไรนะ ที่ตัวเลือกนั่นแหละเนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่เลือกสี จะลองกดให้ดู นี่ มันก็จะเป็นรูปสีแบบนี้แหละ ส่วนตัว M มันก็จะมีพวกลายอะไรแบบนี้นะคะ เป็นพวกสติกเกอร์ลาย มันจะออกมาอยู่ตรงข้างๆตรงนี้นะคะ เราจะลองดูอันนี้ดีกว่า เห็นไหม มันออกมาแล้ว จึ๊บ ว้าว ได้สองอันเลย อันนี้คือสำหรับคนที่อะไรนะ ถ่ายกับหัวนะคะ ก็จะได้เหมือนกัน โอเค ส่วนตรงนี้คือมันว่าง เนี่ย ตรงข้อมือเราเนี่ย มันว่างนะคะ เราก็จะมาเติมให้มันหน่อย โดยการ เราจะแบบ โอ้ รูปเยอะมากทุกคน อยากจะบอก นี่ลองดูแบบนี้ โอเค ผีเสื้อก็ได้นะคะ นี่จะเป็นแบบผีเสื้อ อะไรมาอย่างนี้นะคะ เอาหลายๆสีเลย เอาครบทุกสีเลยไหม โอเค มา ตรงดอกกุหลาบนี้มันก็จะมีพวกนี้ พวกดาวก็จะมีเหมือนกัน มีดอกไม้หัวใจ อันนี้เหมือนจะเป็นครีมนะคะ จิ๊บ เราจะทำเป็น ตกแต่งบนหัว ค่ะ ตรงนี้ โอเค แต่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาปลูกต้นไม้ด้วยนะคะ จึ๊บ นี่เราจะปรับเป็นเล็กๆก็ได้ แบบนี้อลังการเลย แต่งแบบอลังการงานสร้างนะคะ นี่รูปหมีสวยมากๆเลย พวกฟักทองอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนตรงกรรไกรเนี่ย เราสามารถเพิ่มรูปได้ กดแล้วเราก็กดไปที่ตรงรูปของเรานะคะ แล้วเราก็จะแอดมา ไม่ใช่แอดสิ นี่นี่นี่จ้ะ นี่พวกนี้ก็มี ทุกคน นี่เราก็จะเอาพวกนี้ นี่สมมติเราจะเอา เฉพาะ นี่เราเข้าไปในโปรไฟล์ดีกว่า เสร็จแล้วเราก็จะเอาเฉพาะ ตัวนี้ดีกว่า นี่กดเลือกนะคะ ให้ทุกคนกดเลือก แล้วก็ กดไปตรง แล้วก็หมุนไปตรงที่รูปที่เราอยากได้ เราอยากได้รูปนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ ข้างล่างมันจะมีเยอะมากนะคะ ดอกไม้อะไรนี้ก็ได้ แต่เราอยากได้แบบสี่เหลี่ยมมากกว่า เพราะว่ามันสวยดี นี่นะคะ ถ้าเป็นภาพอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะใช้เป็นแบบนี้ก็ได้ เป็นกรอบอะไรอย่างนี้ นี่ก็ได้ โอเค เอาแบบนี้ นี่แล้วเราก็ได้สติกเกอร์มานะคะ จะไว้ตรงไหนก็ได้เนาะ เดี๋ยว อันนี้เราว่าทิ้งไปก่อน ก็ใช้นี้แทนนี่ อลังการเสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้ โอเค มันก็จะถูกแล้วก็กดโอเค แล้วมันก็จะบันทึกแล้วนะคะ ในโทรศัพท์ของเรา แต่ทุกคนจะบอกว่าใส่ลง YouTube ยังไง อะไรยังไงนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่ YouTube ฟั่นเฟืองนะคะ เสร็จแล้วก็ ให้กดตรงเนี้ย สามขีดตรงนี้ แล้วก็กดไปที่วิดีโอ นี่ เสร็จแล้วเราก็กดไปที่ตรงไหนก็ได้นะคะ เป็นคลิปที่เราอยากใส่นะคะ สมมติ เดี๋ยวเราแก้ไขก็ได้นะคะ แก้ไขแบบเนี้ย ให้ทุกคนเข้าไปที่อันนี้ แล้วก็มันจะมีอยู่มั้ง นี่ อันนี้นะคะ นี้ จะเราขอแก้ไขก่อนได้ไหม แก้ไข อันนี้ไม่ทราบว่ามันแก้ไขได้หรือเปล่านะ นะคะ เอาแล้วเข้ามาในนี้ เราอยากจะแก้ไขอะไร มันก็จะแบบ แก้ไขไม่ได้ เพราะว่ามันบันทึกไปแล้วนะคะ แต่ว่า เราสามารถเขียนทับได้ไหม เดี๋ยวลองดูกันนะคะ เราจะเขียนว่ากินขนมผักอบกรอบ ค่ะ กินขนม ผัก อบ กรอบ ทุกคนต้อง อันนี้นะคะ ต้องเอาเข้า YouTube ก่อนนะคะ ถึงจะมาทำแบบนี้ได้ ถึงจะเอาไปประกอบได้นะคะ เดี๋ยว ทุกคนอย่าเพิ่งนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะลบก่อน เนาะ ลบตรงนี้ ยังไม่ลบ ลืม โอเคเราจะใช้เป็นสีอะไรดี ที่แบบเรืองแสงไหม เอาแบบไม่เรืองแสงดีกว่าเอาเป็นสีน้ำ ฟ้าเอ้ยสีน้ำเงินดีกว่า จะทาก็ได้นะคะ โอเค กดตกลง เสร็จแล้วส่วน อันนี้นะคะแล้วก็ใส่เข้าไปเลย นี่ เอาเป็นสีแดง ขอบนะคะเราก็จะใช้เป็นสีม่วงไหม ตรงนี้เราก็จะใช้เป็นสีม่วงนี่แหละ เราไม่ทราบว่าทำไมถึงมันไม่ใหญ่ นี่ไงใหญ่แล้ว แล้วนี่ไง เสร็จละทุกคน ส่วนการลบนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ วิธีการตกแต่ง โอเค แล้วก็กดตรงนี้ได้เลย เสร็จละ แล้วเราก็กดโอเคเหมือนเดิม ก็เข้าไปที่แอปนั้นเลย แอป YouTube ฟั่นเฟือง แต่แล้วก็เข้าไปที่อันนี้ที่วิดีโอของเรา แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดตรงนี้ซ้ำสองนะคะ กดหนึ่งครั้ง แล้วให้มันดาวน์โหลดก่อน แล้วก็กดสองครั้ง ก็กดตรงภาพขนาดย่อที่กำหนดเองนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นรูปที่เราทำนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นอันที่เราแก้ไขนี่แหละ ที่เราจะใช้ แล้วก็กดเลือก แล้วมันก็จะสำเร็จแล้วนะคะ โอเค ถ้าใครอยากสปอนเซอร์อะไรนะคะ ก็มาได้เลยเนาะ แล้วก็กดบันทึก บันทึกแล้ว แล้วก็มันก็เข้าไปอยู่ในขนมผักอบกรอบแล้วนะคะ ตอนนี้มันก็เข้าไปอยู่ในขนมผักอบกรอบที่เมื่อกี้เป็นภาพขาวดำนะคะ นี่ตรงนี้เลย นี่ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย กดมาเยอะๆ นะคะ